อุ่นใจรีวิว น้องบองของเล่นยอดฮิต
ช่องLanKhunJan Family นะคะวันนี้หนูเปิดเพลงให้น้องฟังนะคะน้องร้องไห้นิดเดียวนิดเดียวเองนะคะ
อันนี้ชื่ออะไรคะ
ชื่อบอง
ชื่อบอง
หนูแขวนนี้ให้บอง
ค่ะ
ข้ามคอ
น้องเต้นน้องเต้น
น้องร้องไห้นิดเดียวเองน้องไม่กลัวบองเลย ไม่กลัว
แม่อยู่ไหนวะเนี่ย ไม่ใช่เดินมา
เสร็จหรือยังคะ
โม้กันอยู่
เยซูเยซูชอบคุยอยู่
เวลาไปจอดรถตรงนั้นมันพอไปได้นะแต่ร้านหน้าร้าน
มันมีไฟด้วยนะมันมีไฟกระพริบกระพริบกระพริบ มันมีไฟกระพริบกระพริบ
น้องพ่อแอฟบอกว่าไฟอะไรนะไฟแวบๆเหรอ
ใช่ไฟแวบไฟกระพริบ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 
ไฟแวบแวบ
ใช่ไฟกระพริบไฟแวบด้วย มันมีตรงนี้ที่กดปุ่มด้วยนะคะ มันสา ร้องเพลงได้
มันสามารถร้องเพลงได้แล้วทำอะไรได้อีกคะ
มันพูดได้ด้วยนะคะตรงนี้
อัดเสียงได้ใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ และมันก็ร้องเพลงเหมือนแบบนี้
พูดให้แม่ว่า
เองตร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 งเก๋ชีเน่ชี
ให้คุณจันแกะให้เดี๋ยวก่อนให้คุณจันแกะให้
คุณแม่จ๋า
แม่ถ่ายคลิปให้พี่อุ่นอยู่
แม่จ๋า
ค่ะ
หนูปิดเสียงก่อนนะแม่จ๋า แม่ มันพูดตรงนี้ด้วยนะคะ
ค่ะ
มันพูดได้เหมือนกันเลย
ค่ะพูดได้แล้วทำไงได้อีกคะ
ร้องเพลงได้เลยคะ
ค่ะ
เดี๋ยวหนูร้องเพลงให้ดู นี่ มันร้องเพลงด้วยมันขยับตัวนะ มันขยับตัวไปมา บัง นางก็เชื่อไม่ฟังเลยมันขยับตัวเองมันขยับไปมาขยับไปมา
น้องแบมือมาให้คนเทใส่มือให้มา วันนี้กินขนม
แม่ถ่ายคลิปหนูมั่งสิ
กินวิตามินซี กินวิตามินซีค่ะ
แม่จะมือกันนะ มันแล้วขึ้นสูงๆด้วยนะคะเหมือนในการ์ตูนหมูบองเลย
ใครซื้อให้
แม่จ๋าขอจุ๊บแม่หน่อย แม่ใจดีจังเลย
ใจดีแล้วต้องเป็นเด็กดีนะ ห้ามดื้อนะ โอเคไหม
คุณจะหนูออกอีก
แบมือค่ะลูกแบมือค่ะ แบมือแบบนี้ค่ะ
มันพูดกับหนูด้วย
ไปลูกค่ะ